สรรเสริญพระบิดาที่รักพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ที่เรายังอยู่อย่างปกติสุขพระองค์เจ้าค่ะ เราไม่ได้ขาดอากาศหายใจเราไม่ได้ขาดน้ำในการดื่มสำหรับฝ่ายร่างกายและเรารู้ว่าสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกำหนดสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำสิ่งซึ่งให้เราต้องเผชิญพระองค์เจ้าค่ะในการตัดสินใจเลือกในแต่ละวินาทีนั้นพระองค์เจ้าค่ะเป็นพระคุณเป็นความรักและเป็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงครอบครองควบคุมอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะให้เราได้เข้ามาอยู่ต่อจำเพาะพักพระองค์พระองค์เจ้าค่ะให้ชีวิตของเราคือความคิดของเราความรู้สึกของเราและการตัดสินใจเลือกของเรานั้น ได้เข้าส่วนกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราก็ต้องคิดเหมือนกับพระองค์รู้สึกเหมือนกับพระองค์ตัดสินใจเลือกอยู่ฝ่ายเดียวกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะทุกสิ่งไม่ขัดแย้งกันพระองค์เจ้าค่ะแต่จะสอดคล้องกันพระองค์เจ้าค่ะกับสภาพชีวิตของเราที่เราเป็นอยู่ในเวลานี้พระเจ้าค่ะขอบพระคุณพระองค์ที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงมาสำแดงความรักมาสำแดงพระคุณมาสำแดงทุกสิ่งนั้นให้สำเร็จครบถ้วนและบริบูรณ์จากความถึงความเป็นมนุษย์ซึ่งมนุษย์นั้นตกอยู่ในความเป็นคนบาปพระเจ้าค่ะเพราะว่ามนุษย์คนแรกได้พลาดจากพระประสงค์ของพระองค์คือไม่เชื่อฟังพระองค์ที่ไปกินผลไม้พระองค์เจ้าค่ะ ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ที่พระองค์ทรงบอกและทรงห้ามไว้เป็นด้วยเหตุนั้นพระเจ้าค่ะความล้มเหลวความบาปหรือความตายพระเจ้าค่ะเลยได้เข้าสู่มวลมนุษยชาติเข้าสู่พงพันธุ์ของความเป็นมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างพระเจ้าค่ะผิดพลาดไปจากพระประสงค์ของพระองค์เพราะพระประสงค์ของพระองค์นั้น ให้มนุษย์นั้นเป็นตัวแทนเป็นพระฉายของพระองค์เป็นสิทธิอำนาจของพระองค์ที่จะปกป้องที่จะคุ้มครองที่จะดูแลทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะแต่เราขอบพระคุณพระองค์พระราชกิจขององค์พระเยซูคริสต์มากระทำทุกสิ่งนั้นให้กลับสู่สภาพเดิมพระองค์เจ้าค่ะ ให้เราเข้าร่วมพระฉายกับพระองค์พระเจ้าค่ะให้เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์โดยการที่เราต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตเราพระเจ้าค่ะเป็นพระวิญญาณของพระองค์ที่พระองค์ทรงประกอบกิจอยู่ในส่วนจิตสำนึกของเราคือในส่วนวิญญาณพระเจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์เราแท้จริงเราไม่รู้สิ่งใดเลยพระองค์เจ้าค่ะเรานั้นอยู่ในความมืดเรานั้นอยู่ในความตายแต่พระองค์พระเยซูคริสต์มากระทำเมื่อเราต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเราเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะจึงได้เรียนรู้วิถีใหม่ได้กลับใจเสียใหม่พระเจ้าค่ะได้รับชีวิตได้เปลี่ยนพันธุ์ใหม่พระเจ้าค่ะให้เปลี่ยนเป็นสิ่งซึ่งเรานั้นไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะจากความตายเรา มีชีวิตพระเจ้าค่ะเราฟื้นขึ้นพระองค์เจ้าค่ะโดยองค์พระเยซูคริสต์ที่ประกอบกิจอยู่ในชีวิตของเราอยู่ในวิญญาณจิตของเราพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะเพื่อความคิดของเราในเบื้องต้นพระเจ้าค่ะในความเป็นสภาพจิตใจที่พระองค์ทรงสร้างนั้นให้มนุษย์นั้นมีสภาพเป็นร่างกายมีจิตใจและมี วิญญาณพระเจ้าค่ะคือส่วนของสำนึกหรือจิตใต้สำนึกนั้นพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะให้ความเป็นเรานั้นแยกแยะได้และเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะเราจะได้เข้าใจพระองค์เจ้าค่ะและเราจะได้มองเห็นตามเหตุตามผลตามความรู้สึกหรือตามการตัดสินใจเลือกของเราเมื่อเราเลือกพระองค์พระองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้วพระองค์เจ้าค่ะถ้าหากเราเอาจิตใจของเราไปวางไว้ที่ไหนพระองค์เจ้าค่ะผลที่เกิดจากชีวิตของเราหรือเกิดจากจิตใจของเรานั้นก็เกิดตามสิ่งซึ่งเราเอาไปวางพระองค์เจ้าค่ะเพราะความเป็นความตายนั้นอยู่ในอำนาจของพระองค์เราวางใจในพระองค์เราก็มีชีวิตร่วมกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเพื่อทุกวันเวลาที่เรามีลมหายใจอยู่เราจะได้จัดการจิตใจของตนเองคือชีวิตของตนเองที่จะเลือกพระองค์วางใจในพระองค์ปรนนิบัติและรับใช้พระองค์และติดสนิทอยู่กับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ในทุกวันเวลาในทุกวิธีที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดให้อาหารที่วางอยู่ตรงหน้านั้นพระองค์เจ้าค่ะคือสิ่งซึ่งพระคริสต์เสิร์ฟด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เพื่อให้เราได้เข้าส่วนพระเจ้าค่ะในการตัดสินใจเลือกในพฤติกรรมของเราในความคิดของเราในความรู้สึกของเราพระเจ้าค่ะเพื่อเราจะเป็นของพระองค์โดยสมบูรณ์แบบพระเจ้าค่ะเพื่อเราจะเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เพื่อเราจะเป็นบุตรที่รักของพระองค์เพื่อเราจะเป็น มรดกของพระองค์พระเจ้าค่ะเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งชีวิตทั้งวิญญาณพระเจ้าค่ะทั้งจิตใจทั้งร่างกายพระเจ้าค่ะและทุกสิ่งนั้นจะปรากฏออกมาและเราจะจับต้องได้พระเจ้าค่ะในสิทธิอำนาจที่พระองค์ทรงกำหนดไว้และให้เรานั้นเป็นผู้ดำเนินตามพระประสงค์ของพระองค์ให้เรากลับคืนสู่สภาพเดิมคือชีวิตพระเจ้าค่ะและชีวิตนั้นจะกลืนกินความตายพระเจ้าค่ะในภาพของความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบพระเจ้าค่ะเมื่อเราอยู่ในร่างกายนี้พระเจ้าค่ะเราก็ต้องประสบภัยในระบบของโลกพระเจ้าค่ะเมื่อน้ำท่วมเมื่อฝนตกพระเจ้าค่ะเราก็รับผลทุกสิ่งนั่นคือฝ่ายร่างกายของเราพระเจ้าค่ะแต่ฝ่ายสำนึกหรือฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นเราตั้งมั่นและอยู่กับพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะให้บรรดาบุตรที่รักของพระองค์ในฐานะที่เขาคือบุตรที่รักพระเจ้าค่ะ ในฐานะที่เขาคือมรดกของพระองค์พระเจ้าค่ะให้เขาทั้งหลายมีภาวะแห่งการแยกแยะมีสติปัญญาและความเข้าใจที่ทุกสรรพสิ่งที่เขามองเห็นที่เขาเข้าใจได้นั้นเป็นเงาพระองค์เจ้าค่ะที่จะสะท้อนถึงพระลักษณะถึงการใช้งานที่พระองค์ทรงเปิดเผยและสำแดงในชีวิตของเขาทุกวันทุกเวลาพระเจ้าค่ะถึงความคิดถึงความรู้สึกถึงการตัดสินใจเลือกพระเจ้าค่ะหากสภาพใจของเขาเลือกฝ่ายพระองค์พระเจ้าค่ะไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสผู้ใดที่มีจิตใจกระตือรือร้นแผ่นดินสวรรค์ก็เป็นของเขาพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเราขอขอบพระคุณเราขอสรรเสริญพระเจ้าค่ะในคำมั่นสัญญาหรือสิ่งซึ่งเป็นพระวจนะคำที่พระองค์ทรงตรัสสิ่งทุกสิ่งนั้นจะเป็นจริงพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อเราไม่ต้องไปเสียเวลาในการพิสูจน์สิ่งใดแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์พระเยซูคริสต์ทรงกระทำให้เราสำเร็จสมบูรณ์แบบครบถ้วนและบริบูรณ์เพียงแค่เราต้อนรับ ชีวิตของพระองค์ให้ในภาพของความคิดให้เราคิดเหมือนพระองค์พระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงบอกพระองค์แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเรานำพาเพื่อให้เราได้เข้าใจเป็นพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตของเราทุกลมหายใจของเราพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรง ให้คำมั่นสัญญาพระองค์จะประทานทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะนอกเหนือกว่าในความเจ็บป่วยของร่างกายนอกเหนือในความที่เราประสบภัยในร่างกายนี้แต่เหนือกว่านั้นโอ้เราคือเหตุที่เราเป็นแบบนั้นเพราะเราได้ร่วมเกียรติร่วมฐานะร่วมศักดิ์ศรีกับพระองค์ที่เป็นนิรันดร์พระเจ้าค่ะมันคุ้มค่าแค่ไหนพระเจ้าค่ะไม่แปลกที่พระวจนะคำของพระองค์ตรัสไว้พระเจ้าค่ะในความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆในโลกนี้ที่เราต้องเผชิญมันเปรียบไม่ได้มันแลกกันไม่ได้กับเกียรติยศและศักดิ์ศรีหรือมงกุฎแห่งชีวิตที่องค์พระเยซูคริสต์หรือพระองค์จะประทานให้เราเมื่อวันถึงวันเวลาในวาระสุดท้ายพระเจ้าค่ะ เมื่อถึงการกำหนดแห่งยุคเมื่อถึงการกำหนดแห่งความครบถ้วนและบริบูรณ์ที่พระองค์ทรงบอกเราไว้แล้วพระเจ้าค่ะทุกสิ่งสำเร็จแล้วทุกสิ่งเป็นจริงพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชิมพระเจ้าค่ะในทุกวันเวลาทุกวินาทีในชีวิตของเราที่เราจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะแต่เราจะมั่นคงและเราจะยืนอยู่ในความครบถ้วนและบริบูรณ์ของพระองค์พระเจ้าค่ะในจิตใจเราตั้งมั่นพระเจ้าค่ะเราอยู่กับพระองค์เราอยู่ในความครบถ้วนและบริบูรณ์ของพระองค์เราอยู่กับพระองค์เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์เราจะกลัวสิ่งใดเราจะหวั่นไหวสิ่งใดเราต้องขจัดความอายขจัดความกลัวออกไปพระเจ้าค่ะเพราะเหตุความอายและความกลัวนั้นพระเจ้าค่ะเกิดขึ้นก็เมื่อตอนที่ ฝ่ามนุษย์คนแรกหรืออาดัมนั้นเขาได้กินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วหรือเขาได้กินผลิตผลแห่งความตายเข้าไปพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อเราทั้งหลายจะมองเห็นจะเข้าใจเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์จะมีภาวะแห่งการแยกแยะพระเจ้าค่ะจิตใจของเขาจะใส่ใจอยู่กับพระองค์จะวางใจไว้ในพระองค์จะเรียนรู้ในแนวทางที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ถึงแม้ไม่พอใจถึงแม้เจ็บปวดถึงแม้ไม่ได้ดังใจตนเองพระเจ้าค่ะแต่ผลลัพธ์นั้นมันจะคุ้มค่าพระเจ้าค่ะความเป็นชีวิตนิรันดร์นั้นพระเจ้าค่ะไม่มีเวลาอยู่เหนือกาลเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะนั่นคือสิ่งซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมและพระองค์ให้ลูกของพระองค์ได้ชิมพระเจ้าค่ะ เพื่อเขาทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะมันง่ายเกินไปพระองค์เจ้าค่ะที่จะต้อนรับชีวิตพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาแต่ผลลัพธ์นั้นยิ่งใหญ่พระเจ้าค่ะมันคือเปลี่ยนความตายเป็นชีวิตพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเพราะพระองค์เป็นชีวิตพระเจ้าค่ะเมื่อเราต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่จิตใจของเราเข้าสู่ชีวิตของเราพระเจ้าค่ะโอ้เราก็ไม่แปลกเราก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนพระองค์คือความมั่งคั่งคือความครบถ้วนคือความสมบูรณ์แบบพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงกำหนดไว้หรือที่พระองค์ทรงไว้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์เพื่อให้เขาได้ครอบครองทุกสรรพสิ่งพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อเขาให้เขามีชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีอยู่ในสวนเอเดนด้วยความสุขพระองค์ทรงวางทุกสิ่งไว้ตรงหน้าเขาทั้งหลายให้เขาได้ร่วมชื่นชมยินดีกับพระองค์พระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงตรัสในวันที่7นั้นพระเจ้าค่ะไม่มีเวลาเช้าและเวลาเย็นวันนั้นวันที่7เป็นวันเกิดพระเจ้าค่ะเป็นวันแห่งการกำเนิดพระเจ้าค่ะ ที่พระองค์ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนพระเจ้าค่ะแต่เป็นวันเกิดของอาดัมพระเจ้าค่ะแต่เป็นวันที่ร่วมชื่นชมยินดีเป็นวันที่อยู่ในงานเลี้ยงแห่งการเฉลิมฉลองไม่มีเวลาเช้าและเวลาเย็นออกต่อไปพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดช่วยลูกของพระองค์ให้เขาได้มองเห็นและเขาได้เข้าใจพระเจ้าค่ะแท้จริงชีวิตเราวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตกับพระคริสต์พระเจ้าค่ะก็ไม่มีเวลาเช้าและเวลาเย็นอีกต่อไปแต่เป็นวันเวลาเป็นวินาทีเป็นทุกวันทุกความรู้สึกทุกความคิดของเรานั้นเป็นเหมือนกับเราร่วมอยู่ในงานเลี้ยงร่วมอยู่ในอีเวนต์ของพระองค์แต่ละครั้งพระเจ้าค่ะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสันติสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดีพระเจ้าค่ะในระบบของโลกนี้ไม่สามารถพระเจ้าค่ะจะมาเอาชนะพระเจ้าค่ะชีวิตของพระคริสต์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราได้พระเจ้าค่ะเพราะชีวิตของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยชัยชนะเต็มไปด้วยความครบถ้วนและความครบบริบูรณ์นำพาพระเจ้าค่ะเพื่อลูกๆของพระองค์ก็จะกลับใจเสียใหม่เป็นพระเจ้าค่ะในการตอบสนองทุกวินาทีทุกเวลาในสิ่งที่เราต้องเจอในสิ่งที่ในร่างกายนี้เราหายใจอยู่พระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยา ด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอเป็นเช่นนั้นพระองค์เจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเราจึงสรรเสริญเราจึงขอบพระคุณให้เขามาหาพระองค์ให้ชีวิตของเขาชื่นชมและชื่นบานพระเจ้าค่ะในพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ซึ่งเกินความเข้าใจของเราพระเจ้าค่ะเกินความเข้าใจของระบบของโลกนี้ เกินความรู้พระเจ้าค่ะที่พระองค์ได้ทรงตรัสไปแล้วพระเจ้าค่ะเพื่อเราทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมแต่ทุกวันเวลาทุกวินาทีที่เราหายใจนั้นเราจะได้เพิ่มเติมพระเจ้าค่ะเพิ่มเติมพระเกียรติเพิ่มเติมพระสิริเพิ่มเติมชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเราหลั่งไหลพระเจ้าค่ะและจะออกไปสู่ผู้อื่นพระเจ้าค่ะออกไปสู่ความสัมพันธ์ในทุกรูปแบบในชีวิตของเราเราเป็นความชื่นชมยินดีของพระองค์เราเป็นความรักของพระองค์เราเป็นพระคุณของพระองค์เราเป็นการรักษาเราเป็นการเยียวยาเราเป็นแสงสว่างของพระองค์ในภาพของความสัมพันธ์ทุกรูปแบบพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดโปรดช่วยเหลือเรานำพาเราในการตอบสนองต่อลมหายใจของเราที่มีอยู่ทุกวินาทีทุกเวลาพระเจ้าค่ะโอ้พระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญในพระนามของพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์ที่เรานั้นได้เรียกพระองค์ว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้เรียกนามของพระองค์ว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงมอบให้เราพระเจ้าค่ะให้เราแค่รับไว้ด้วยความชื่นชมยินดีพระเจ้าค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องเผชิญในระบบของโลกนี้ไม่ต้องกังวลถึงสิ่งใดเพราะนั่นคือการทดสอบพระเจ้าค่ะที่เราจะจำเริญขึ้นและเติบโตขึ้นกับพระองค์ในทางเดียวพระเจ้าค่ะ ไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสไว้พระเจ้าค่ะ ความเป็นบุตรที่รักพระองค์จะนำพาเขาให้สูงขึ้นทางเดียวพระเจ้าค่ะโอ้ทางเดียวนั้นคือทางแห่งชีวิตพระเจ้าค่ะทางเดียวนั้นคือทางแห่งความชื่นชมยินดีทางเดียวนั้นคือต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเราและเราจะเป็นชีวิตของพระองค์ที่จะแจกจ่ายชีวิตของพระองค์ออกไปในภาพของความสัมพันธ์พระเจ้าค่ะที่ใช้ชีวิตนั้นกลืนกินความตายพระเจ้าค่ะให้เราได้กลับใจเสียใหม่ให้เราได้มองเห็นแผนการมองเห็นหลักการมองเห็นและเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระองค์ความเป็นนิรันดร์ที่พระองค์ทรงตั้งและพระองค์ทรงวางไว้ตรงหน้าเราทุกเวลาพระเจ้าค่ะภาพของการกินดื่มในร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันพระเจ้าค่ะเป็นเงาและเป็นภาพสะท้อนให้เรามองเห็นเมื่อพระองค์พระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าค่ะกระทำกิจนั้นพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงตรัสไปแล้วพระองค์เจ้าค่ะพระองค์ทรง เคาะอยู่ที่ประตูพระองค์เจ้าค่ะผู้ใดที่เปิดให้พระองค์ก็จะทรงเข้าไปพระเจ้าค่ะและร่วมรับประทานอาหารกับเขาพระเจ้าค่ะเป็นความชื่นบานเป็นความชื่นชมยินดีพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระองค์เจ้าค่ะวันนี้เวลานี้ทุกคนทุกแห่งทั่วแผ่นดินโลกพระเจ้าค่ะทั่วทุกจิตวิญญาณทั่วทุก อนูของความสิ่งซึ่งพระองค์ทรงสร้างในทุกระบบพระเจ้าค่ะให้เขาได้ต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเขาเป็นภาคปฏิบัติอย่างแท้จริงพระเจ้าค่ะเพื่อเขาจะชื่นชมเพื่อเขาจะเบิกบานเขาไม่ต้องกังวลกระวายถึงสิ่งใดเพราะพระองค์ก็ทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนพระเจ้าค่ะเขาจะต้องห่วงสิ่งใดเขาจะต้องกลัวสิ่งใดแม้แต่เส้นผมของเขาทุกเส้นพระองค์ก็ทรงนับไว้แล้วไอ้คำนั้นมันหมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะหมายความว่าสิ่งซึ่งเราคิดไม่ได้สิ่งซึ่งเล็กน้อยที่สุดพระองค์ก็ทรงดูแลพระองค์เจ้าค่ะและพระองค์ทรงใส่ใจพระองค์เจ้าค่ะแล้วเราจะต้องกลัวสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะให้เราขจัดความกลัวออกไปจากจิตใจของเราในภาพของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะโอ้ที่ไม่แปลกพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ให้เรา กล้าพระองค์เจ้าค่ะให้เรามีใจกล้าหาญที่จะเข้ามาหาพระคุณและความรักของพระองค์พระเจ้าค่ะเพื่อความรักของพระองค์จะได้เคลื่อนไหวพระเจ้าค่ะเพื่อความรักของพระองค์จะได้เติมเต็มพระเจ้าค่ะเพื่อความรักของพระองค์จะได้มาชำระล้างพระเจ้าค่ะสิ่งซึ่ง ผิดปกติหรือสิ่งซึ่งไม่ใช่พระประสงค์ของพระองค์นั้นออกไปพระเจ้าค่ะแต่เราจะรับชีวิตเราจะรับส่วนของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตเราเป็นภาคปฏิบัติเป็นพฤติกรรมในทุกเวลาทุกวินาทีที่เราหายใจอยู่พระเจ้าค่ะเหมือนกับเราต้อนรับออกซิเจนเข้ามาและเราปล่อยออกซิเจนออกไปในระบบของร่างกายฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดเพื่อเราทั้งหลายจะแยกแยะออกเพื่อเราทั้งหลายจะเข้าใจได้เพื่อเราทั้งหลายจะมีสติปัญญาพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสสติปัญญาคือความสามารถของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าค่ะแท้จริงให้เรามีภาวะการแยกแยะให้ได้พระเจ้าค่ะมีร่างกายจิตใจและวิญญาณพระเจ้าค่ะให้เราให้คุณค่าให้ความสำคัญกับวิญญาณจิตของเราคือลมหายใจของเราเราก็รู้กันอยู่แล้วหากลมหายใจของเราออกจากร่างนี้พระเจ้าค่ะร่างก็เน่าเปื่อยพระเจ้าค่ะแล้วจะไปอยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือลูกๆของพระองค์ในความเป็นบุตรที่รักของพระองค์ที่พระองค์ทรงกำหนดเขาไว้นั้นพระเจ้าค่ะ นำพาเขาทั้งหลายพระเจ้าค่ะแท้จริงทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้างเขาเป็นพระสุรเสียงของพระองค์ที่ตรัสกับเขาอย่างชัดเจนพระเจ้าค่ะให้เขามาหาพระองค์ให้เขาเข้าส่วนกับพระองค์ให้เขาติดสนิทกับพระองค์ให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์เพื่อเขาจะสำแดงพระฉายของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้พระเจ้าค่ะพระองค์ทรงสร้างเขาตามพระฉายของพระองค์เพื่อนำพาทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับสู่สภาพเดิมในฐานะนั้นที่เขาคือเจ้าสาวเขาคือนักรบของพระองค์เขาคือส่วนของพระวรกายของคริสตจักรของพระองค์ที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้พระเจ้าค่ะในฐานะนั้นที่ความเป็นมนุษย์พระองค์เจ้าค่ะพระองค์ให้ฐานะความเป็นมนุษย์นั้นมีแค่สองคนพระเจ้าค่ะคืออาดัมคนเก่าและอาดัมคนใหม่แต่ทุกวันเวลาในชีวิตของเราในบางครั้งเรายังอยู่ในอาดัมคนเก่าบ้างเรายังอยู่ในอาดัมคนใหม่ในบางครั้งให้เราได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดกลับใจเสียใหม่พระเจ้าค่ะเข้าส่วนสนิทกับพระกายของพระองค์เข้าส่วนสนิทกับความเป็นคนใหม่คือองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรง โปรดประทานพระเจ้าค่ะประทานทุกสิ่งประทานอาหารประทานลมปราณประทานลมหายใจของเราโอ้ฮาเลลูยาให้เราได้ขอบพระคุณพระองค์ไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสให้เราขอบพระคุณพระองค์ทุกกรณีในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหรือทุกสิ่งเมื่อเราคิดได้ในความเป็นมนุษย์พระเจ้าค่ะให้เราเริ่มต้นด้วยการขอบพระคุณและสรรเสริญแล้วสันติสุขของพระองค์จะคุ้มครองจิตใจเราเราเคยทำหรือยังพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดให้เราได้มองเห็นและเราลงมือพระเจ้าค่ะตัดสินใจเด็ดขาดพระเจ้าค่ะที่กระทำตามพระวจนะกระทำตามคำซึ่งพระองค์ทรงตรัสไว้พระเจ้าค่ะเพื่อเราจะได้ร่วมชื่นชมยินดีเพื่อเราจะได้ร่วมชีวิตกับพระองค์เพื่อความมั่งคั่งเกียรติและชีวิตจะเป็นของเราพระเจ้าค่ะจะเป็นของเราทุกๆคนพระเจ้าค่ะจะเป็นของเราทุกๆครอบครัวจะเป็นของเราทุกๆชีวิตพระองค์เจ้าค่ะที่เขาได้เข้าส่วนสนิทกับพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะโอ้นำพาเพื่อภาวะแห่งการแยกแยะในชีวิตของเขาทั้งหลายนั้นชัดเจนพระเจ้าค่ะเขายืนหยัดอยู่ฝ่ายพระองค์คือฝ่ายชีวิตอย่างชัดเจนสำแดงชีวิตพระเจ้าค่ะเป็นการกระทำออกมาเป็นชีวิตกลืนกินความตายพระเจ้าค่ะเขาไม่ต้องหวั่นไหวสิ่งใดเพราะพระคริสต์ต่างหากที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเขาให้เขาตั้งมั่นยึดมั่นพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาให้จิตใจของเขานั้นตั้งมั่นคงอยู่ในพระองค์เป็นความสัตย์ซื่อเป็นความซื่อสัตย์พระองค์เจ้าค่ะที่สำแดงออกมาพระเจ้าค่ะเพื่อวันเวลาเมื่อถึงเวลาแห่งความครบถ้วนและบริบูรณ์เมื่อถึงเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดไว้เขาทั้งหลายจะได้ร่วมชื่นชมยินดีร่วมเติบโตพระเจ้าค่ะร่วมเป็นความเปรมปรีในชีวิตของเขาไม่ใช่เวลานั้นแต่เวลานี้พระเจ้าค่ะที่เขาทั้งหลายจะได้ร่วมชีวิตกับพระองค์ร่วมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมในความครบถ้วนและบริบูรณ์พระเจ้าค่ะในฝ่ายพระองค์พระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณเพื่อภาวะแห่งการแยกแยะที่เราจะมีลมหายใจอยู่ในกายนี้ในวันนี้ในวินาทีนี้นั้นเราจะได้มีความสุขใจร่วมกันกับพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสสิ่งซึ่งพระองค์ทรงโปรดประทานให้ความสุขที่พระองค์ทรงให้ไม่เหมือนโลกให้พระเจ้าค่ะให้เราได้แยกแยะให้ออกพระเจ้าค่ะและเราจะเลือกพระองค์พระเจ้าค่ะและเราจะเลือกสันติสุขฝ่ายพระองค์และเราจะเรียนรู้และเราจะกลับใจเสียใหม่พระเจ้าค่ะเราจะไม่รับอาหารของระบบของโลกนี้ที่โลกนี้วางไว้ให้เราเราจะไม่ชื่นชมยินดีเราจะไม่เปรมปรีพระเจ้าค่ะแต่เราจะชื่นชมยินดีและเปรมปรีในพระคุณในความรักในสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำและนำพาเราไปในชีวิตของเราทุกเวลาทุกวินาทีพระเจ้าค่ะที่เราจะเป็นส่วนของพระองค์อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์แบบพระเจ้าค่ะเราจึงสรรเสริญและเราจะได้มีประสบการณ์กับพระองค์พระเจ้าค่ะเราคือพระฉายของพระองค์เราคือสิทธิอำนาจของพระองค์ที่พระองค์ทรงกำหนดไว้พระเจ้าค่ะเพื่อให้เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์โอฮาเลลูยาเราขอบพระคุณเราสรรเสริญพระเจ้าค่ะ พระเกียรติและพระสิริอันยิ่งใหญ่นั้นจะเป็นแด่พระองค์สืบไปเป็นนิจพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาสรรเสริญขอบพระคุณกราบทูลถวายทุกสิ่งพระองค์เจ้าค่ะความยิ่งใหญ่เป็นแด่พระองค์พระเกียรติและพระสิริเป็นแด่พระองค์ฮาเลลูยาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ไม่ชอบคนสวย สวัสดีค่ะ
เราต้องย่อด้วยแบบนี้ อันนี้มาเร็วอันนี้มา
น้องแต่ตาไฟโทรศัพท์
โอ้ไม่รู้มันเป็นอะไรแม่